สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวบีบีกันของเล่น WE Glock 17 นะครับไต้หวันนะครับงานบีบีกันจากไต้หวัน ตัวนี้เป็น Glock 17 จากงาน WE Tech ก็คือ บีบีกันของทางเขาจะเป็นตัวแต่งนิดนึงนะครับจะมีบ่อแม็กมาซึ่งปกติจะไม่มีลายก็จะเป็นลายพิเศษสำหรับกระบอกนี้นะครับจะเป็นลายพิเศษนิดนึง ซึ่ง เป็น Glock 17 ที่ พิเศษตรงที่เป็น Secret Version ไม่เหมือน Glock 17 ทั่วไป Glock 17 ทั่วไปจะยิงได้แค่ semi อย่างเดียวนะครับแต่เป็น Secret Version พิเศษยังไงพิเศษตรงที่เขามีระบบปรับโหมดซ่อนอยู่ข้างใน นะครับสามารถยิง auto ได้แบบเหมือน Glock 18 เลยทีเดียวนะครับซึ่ง Glock 18 ปกติจะมีตัวปรับโหมดตรงนี้ตัวนี้ไม่มีข้างนอกมองข้างนอกเหมือน Glock 17 แต่ตัวปรับโหมดไปแอบอยู่ข้างในนะครับสามารถยิง Full Auto ได้เหมือนกัน ซึ่งเรียกว่าตัวภายนอกหน้าตา Glock 17 นะฮะแต่ภายในเป็น Glock 18 ดีๆนี่เอง บีบีกันจากทางไต้หวันกระบอกนี้ รูปร่าง Glock แบบนี้บอกเลยว่าอะไหล่เพียบครับอะไหล่เยอะมากของแต่งเยอะมากคนเล่นค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางส่วนก็สามารถใช้กับค่ายอื่นได้ด้วยนะ ในบางส่วนนะครับค่อนข้างโอเคเลยเป็น ที่คนชอบเล่นกันนะครับ ระบบค่อนข้างดี ค่อนข้างโอเค นะครับ ตัว magazine เขาจะเป็น magazine แบบนี้นะครับ2แถวนะครับค่อนข้างที่จะใส่ลูกได้เยอะถ้าใส่ถึงประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณ17 18 ลูกนะครับซึ่งก็จะใส่ส่วนใหญ่ก็จะใส่ประมาณนี้กันไม่ค่อยใส่กันถึงสุดนะครับเพื่อรักษาในตัวสปริงแม็กนี่ด้วย ระบบค่อนข้างดี นะครับ เล่นกันดูได้ นะครับตัวนี้จะมีคันค้างสไลด์แค่ข้างเดียวนะครับ safe ไม่มีตามสไตล์ Glock ก็คือ safe จะอยู่ที่ไกด้านนี้ ตามสไตล์ Glock นะครับไม่เหมือนถ้าเป็น Glock Gen 5 จะมีด้านนี้จะมีปลดค้างสไลด์2ข้างแต่อันนี้จะเหมือนที่จะเป็น Glock 17 Gen 3 นะครับก็จะมีอยู่ข้างเดียวจะเป็น Gen 5 หรือ 19X อะไรพวกนี้ก็จะมี2ข้างเลย แต่ safe ไม่ต้องห่วงที่เดิมมีที่เดียวกันก็คืออยู่ที่ไกถ้าไกไม่เหนียวตัวนี้ก็ไม่สามารถกดได้อย่างเช่นถ้าผมไม่กดตัวสีแดง ไกกดไม่ได้นะครับ แล้วสำหรับเวอร์ชัน BB กันก็จะมี safe ตรงนี้อีกนะครับถ้าดันไว้ก็จะเป็น safe จะไม่สามารถกดไกได้เช่นเดียวกันนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ค่อนข้างโอเคเลยตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับ17ธรรมดาจะเป็นเรียบๆสไตล์ คล้ายตัวจริงของเขานะครับ แต่ตัวนี้จะออกแนวแต่งๆการ์ตูนการ์ตูนนิดนึง ตัวนี้ผมทำ short stroke ไว้นะครับก็เลยไม่ได้ค้างสไลด์ให้เห็น ถ้าจะค้างสไลด์ก็ต้องกด พิเศษนิดนึงนะครับประมาณนี้ โอเคถ้าชอบก็ไปตามหากันดูตามเว็บไซต์เหมือนเดิมขอบคุณครับ